Exercise
ว้าวเอาไป
ให้มันเต้น เราเต้นไม่ได้อย่าเพราะให้มันเต้นอย่า
ใส่ตามจังหวะ
ดีเจออกมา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 
เป็นดีเจที่สุด เดี๋ยว
มึงจะเฟดไปไหนโอ้ยังไง มึงจะผิด
เดี๋ยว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 ฟังก่อนฟังก่อนอันเมื่อกี้คืออะไรผิดปุ่ม
ผิดปุ่มกะว่าจะปื๊ดอ่ะเสียงดับใช่ตั้งแต่ให้เพลงตัดไปแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มึงจะพูดว่า สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Exercise
นี่คือโอ๊บตั้งใจจะเฟด
ใช่คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่มันอยู่ในผับไหนอะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศของปาร์ตี้แต่ว่าในเมื่อ เราเป็นรายการเครื่องเสียง
ใช่
เราต้องมีรถ
อย่า
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนี่คือรถปาร์ตี้คุณผู้ชม
แล้วไม่ธรรมดาไม่ได้มาแค่คันเดียว
ใช่
ใจยังไง
แต่ก่อนอื่น
ต้องไปดูเขาอันเนี้ย
ปกสวยๆจากนิตยสารซาโมบิลค่ะ
Blind in the moonlight, erupting desire. Let the flames grow higher. Echo the storm inside. Echo the storm inside. Echo the storm inside. Ah. Crash through the mountain top. Feel the fire inside. Light in the night sky. Now higher and higher.
You leave it all behind. You leave it all behind. Ah, let the flames grow higher, higher and higher. You leave it all behind. You leave it all behind. Ah.
ต้องขอฟังนี้ต้องขอฟัง
สแคสสแคสสแคส
เอา fade ดิ fade fade เอาตั้งค่าเพลงเพลงพอแล้วพอแล้วแล้วไปฝั่งโน้น
ตั้งค่า เดี๋ยวอันนี้นี่อันนี้นี่เล่นจาก iPad นะคะ
อ่ะอย่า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 
คุณป๊อปรอแล้ว
คุณป๊อปรออยู่ค่ะ
จ้ะไปดูช่วงของ Sound Society by Alpine ลุย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sound Society by Alpine นะครับผม วันนี้ผมมีสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่ Alpine จะนำมาโชว์ครั้งแรกในเอเชียที่นี่ครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราเป็นชุดแต่งสำหรับรถ Toyota Alphard และ Vellfire นะครับ ที่จะนำมาโชว์ในงาน Motor Expo ก่อนใครๆนะครับผม สิ่งที่ผมนำมาแสดงในวันนี้นะครับก็คือ สอง อย่างครับ อันดับแรกเลยคือกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ เป็นครั้งแรกครับที่ Alpine ออกแบบมาให้เป็นแบบลักษณะแบบ ทรี ดี ครับผม คือมีมุมมองที่มีความหลากหลายมากกว่าการเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาปกติ อันที่สองครับคือเป็นชุดลำโพงแบบ สาม ทางครับที่ออกแบบมาสำหรับรถโดยเฉพาะเป็นการติดตั้งแบบปราณีตเหมือนติดตั้งจากโรงงานแต่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมจาก Alpine ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มต้นที่ชิ้นแรกกันนะครับผมเป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นกล้องแบบ สี่ ตัวครับที่ติดทางด้านหน้านะครับด้านหลังด้านข้างครับตรงกระจกมองข้างนะครับผมก็จะมีชุดคิดติดตั้งมาให้อย่างสวยงามและปราณีตในฟังก์ชันความพิเศษครับผมก็คือเมื่อเราสตาร์ทรถนะครับกดขึ้นมาภาพจะมีการแพนรอบตัวเหมือนแบบว่ามีกล้องวิ่งรอบตัวเพื่อให้เราเห็นว่าพื้นที่ที่เราจอดอยู่นั้นภายด้านนอกเป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อความปลอดภัยก่อนที่เราจะเดินทางครับเรื่องของกล้องเองมุมมองที่พิเศษยังไงบ้างนะครับเวลาเราขับนะครับถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับภาพจะแสดงเหมือนว่าเราอยู่ด้านหน้าแล้วมองย้อนกลับมาครับว่าด้านซ้ายของรถเป็นอย่างไรทางขวาก็เช่นกันครับถ้าเราขับในความเร็วที่ไม่สูงมากเนี่ยภาพจอจะแบ่งครึ่งให้เป็นเหมือนมี top view อยู่มุมหนึ่งแล้วก็เป็นภาพจากมุมของกล้องมุมหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับผมกล้องจะมีเฉพาะมุมด้านข้างที่เราเปิดเท่านั้นซึ่งเป็นความเก๋มากๆทำให้เราเห็นเหมือนว่าเราอยู่หน้ารถและมองย้อนกลับมาเป็นแบบ ทรี ดี นะครับผม รวมไปถึงนะครับถ้าเรากดแบบไฟแบบ hazard นะครับก็จะเป็นการโชว์ภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งภาพนะครับก็จะเป็นการต่อกันทั้งหมดเลยเป็นวงกลม ให้เราเห็นรอบที่รอบคันของเรามองเห็นว่าด้านนอกเรามีอะไรบ้างนะครับ และในส่วนของการที่เรามีกล้องข้างทั้งซ้ายและขวานะครับผมสำหรับรถ Toyota Alphard นั้นสามารถลงทางซ้ายและลงทางขวาได้ครับเมื่อเราจอดนิ่งนะครับผมตัวกล้องจะเป็นการแบ่งครึ่งซ้ายขวาให้เห็นเลยว่าทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมีอะไรบ้างเพื่อความปลอดภัยในการที่เราจะลงจากรถนะครับผมรวมไปถึงการที่เราสามารถใช้ฟังก์ชันในการถอยจอดรถครับที่เป็นแบบสามร้อยหกสิบองศารวมไปถึงสามารถเห็นทิศทางการเลี้ยวของเราครับว่าเราจะเลี้ยวไปทางทิศไหนทำให้เราสามารถจอดได้อย่างสะดวกสบายมากครับมาดูอุปกรณ์ชิ้นที่สองกันนะครับผมเป็นเรื่องของลำโพงครับก็คือเรามีลำโพงแบบสามทางครับก็คือตัวแรกเป็น tweeter แบบ horn นะครับผมแล้วก็มี mid range เสียงกลางครับและมี Woofer ซึ่งทั้งสามอย่างนี้ถูกออกแบบมาสำหรับรถโดยเฉพาะด้วยดีไซน์และขนาดที่พอดีพอดีไม่ทำความเสียหายให้กับรถพร้อมกับชุด kit นะครับที่มีการติดตั้งได้อย่างปราณีตสวยงามเสมือนติดตั้งมาจากโรงงานรวมไปถึงคุณภาพเสียงคุณภาพสูงระดับ Alpine ทำให้ทุกการเดินทางครับมีความเพลิดเพลินทั้งการขับขี่และก็เสียงเพลงแน่นอนครับ และนี่ครับคือชุดเครื่องเสียงรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Alpine นำมาเปิดตัวครั้งแรกในเอเชียที่งาน Motor Expo นะครับ ถ้าใครอยากจะเห็นว่ากล้องทำงานแบบไหน ผมแนะนำเลยครับว่าต้องไปดูเพราะว่าที่ผมมาแสดงตอนนี้แค่น้ำจิ้มเท่านั้นยังมีอีกหลายฟังก์ชันที่รอให้ทุกคนไปทดสอบนะครับผม สัปดาห์นี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เข้าเลยเข้ารายการ
เข้ารายการ
ไอ้นี่ค่ะปิดแล้วค่ะ
เดี๋ยวรายการยังไม่เริ่มนี่ผัดจะปิดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชมคะเรามาฟังกติกากันดีกว่าค่ะ ระหว่างที่ดีเจอบอบของเรากำลังทำการเรียนรู้การใช้งาน ว้าว เรามาดูดีกว่าว่ากติกาของเราในวันนี้ที่จะร่วมสนุกเล่นเกมรับ Formula X กัน
นั่นก็คือง่ายๆเลยนะคะ แค่เพียงหยิบมือถือขึ้นมาค่ะ แล้วก็ถ่ายหน้าจอ โอ้โอเค โอเค ถ่ายหน้าจอ TV ที่ on air รายการของเราอยู่นะคะ ในช่วงเวลา master เท่านั้นนะคะ วันอาทิตย์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็นำรูปไปโพสต์ในแฟนเพจ Xsursound ค่ะ
ใช่
เอง
แต่ว่า
แฮชแท็กด้วย
คอนเซ็ปต์เดิมก็คือแจกประจำเดือนนะคะ
ประจำเดือน
ซึ่งตอนนี้ก็ยังทันอยู่
แฮชอย่าลืมนะ แฮชแท็กคำว่า Formula X ด้วยนะคะ
แล้วบอกเลยว่านี่คือวีคสุดท้ายที่คุณจะมีสิทธิ์
ถูกต้อง
ใช่ใช่ไหม
หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์หนึ่งภาพต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะคะโพสต์หลายภาพก็ได้แค่หนึ่งสิทธิ์นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณรีบถ่ายรูปพวกเราตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มแต่ตอนนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้
ปาร์ตี้รออยู่ไปดูกันไหม
ไปดูกันเลยค่ะ
อีโชยโชยโชย
The club is down with this rocket.
ไปดู โอ้โห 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 โอ้โห
And that's how it is now. You better dip on the dance floor now. Get on that rhythm now. I'ma say.
สวัส
สวัสดี
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนนี้ใช่ไหมคะที่จะพาเราไปกับปาร์ตี้
ท่องโลกขึ้นยาน
เย้
ใช่ ซึ่งคงไม่ต้องแนะนำตัวแล้วมั้งเพราะคุณผู้ชมเห็นแบบว่าหลายเทปจนแบบ
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ก็ก็ก็จะบอกว่าคุณผู้ชมก็อาจจะพอรู้แต่ก็ขอพูดหน่อยนะคะ อันนี้คือเฮียพลวัตจาก
Rocket Sound ค่ะ สร้างความสุขทุกเส้นทางแน
ใช่แล้ววัน่นี้เขาจะมาสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมอีกหนึ่งอย่างที่เขาจะพาเราไปขึ้นยาน
ใช่แล้วค่ะ โอ
เขาจะเอาเสียงเพลงมาให้เราสร้างความโศกว่างั้น
้
อื
เถอะซึ่งเพลงก็จัดมาแล้วเต็มคันรถเลย
ม ต้องบอกก่อนค่ะว่าสามคันนี้นี่คือ ดี เจ democar แน่นอนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับก็เป็น ดี เจ Car Concept นะครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างอะคะเฮียคอนเซ็ปต์ดีเจ
อืม
ก็แนวคิดในการออกแบบนะครับ
คะ
คือเราทำมาในแนวของรถ car party นะครับ เป็นรถสำหรับ
มันจะต้องเต็มขนาดนี้ไหมคะ
มัน full option มากเลยนะคะเฮีย
<laughs> ใช่ครับ
ดอกลำโพงนี่นับไม่ถ้วนเลยค่ะพูดเลย
ก็
คือไม่ต้องไม่ต้องจัดไฟแล้วค่ะ
ครับก็
มีมาในรถเลย พร้อม
ก็เป็นรถแนวปาร์ตี้เคลื่อนที่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับสันทนาการในกลุ่มคนที่ชอบความสนุกนะครับ เป็นกลุ่มนะครับ เพราะว่ารถดีเจของเราทั้งสามคันเนี่ยสามารถนำไปจอดแล้วก็สามารถที่จะเปิด
เป็น car show party ได้เลยทันที
นะครับ ใช่ครับเป็น car party ได้ทันทีนะครับ โดยไม่ต้องไปตั้งเครื่องเสียงไปตั้งลำโพงให้เสียเวลานะครับ
ขับไปคันเดียว
เพียงแค่หาดีเจนะครับ มาเล่นนะครับ ก็สามารถสร้างความสนุกสนานได้ทันที
ซึ่ง วันนี้เราก็มีดีเจเอามองแล้วค่ะ
ครับ
หนูบอกเลยว่าพอหนูเห็นรถเนี่ยหนูรู้สึกเหมือน เราขับรถไปสักที่หนึ่งไปทะเลไปทะเลไปทะเลนะแล้วก็ทำบาร์บีคิวรอบๆรถอะเออแล้วเปิดเพลง
อ่า อ๋อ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 
ครับ
โอ้
จะเพลงแบบสไตล์จริงๆจริงๆก็เป็นแบบมันๆก็ได้หรือแบบไหนก็ได้แนวไหนก็ได้สามารถไปได้
แบบไหน
โหสภาพนี้มันต้องอบแล้วแหละถ้าจะมาเต็มขนาดนี้
ทุกที่เลย
แล้วหนูประเด็นมันติดใจอยู่ตรงที่ว่า democar หนูไม่แปลกใจทำไมต้องทีสามคันทำไมต้องสร้างทีละ
ก็
อ๋อใช
สามคัน
่
คือเราสร้างมาในสามคันสามคอนเซปต์เนี่ยมันจะเป็นชุดที่ให้กำลังวัตต์แตกต่างกันนะครับ เพื่อเหมาะที่จะนำไปใช้ในสถานที่อย่างต่างๆนะครับในพื้นที่ใหญ่นะครับกลางหรือเล็กนะครับ
อื ม
อ่าครับ
กำลังวัตต์ของ
เหมือนเหมือนแยกไปเลยใช่ไหมคะว่า
ใช่จะต่างกันที่กำลังวัตต์
เหมือนเป็นซีรีส์ซีรีส์ไปเลยว่า
ใช่ครับ
ซีรีส์นี้อ่ะเป็นน้องเล็กนิดนึงอันนี้เป็นพี่
อ่า
ใช่
กลาง
คนกลางอันนี้เป็นพี่ใหญ่อะไรอย่าง
ใช่
โอ้ยงั้นก็เป็นซีรีส์ที่เหมาะกับหนูอะสิเพราะ
งี้
ครับ
ว่าเป็นซีรีส์เล็กมินิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
น้องคนเล็ก
คนนี้หรือเปล่าน้องคนเล็กเอ่ย
ใช
ใช่ใช่ไหม
่
งั้นเรามาเจาะกันดีกว่าว่าแล้วคันสีเขียวเนี่ยล่ะคะ
ครับ
คอนเซ็ปต์ของเขาวัดเท่าอะไรยังไง
ครับก็คันสีเขียวนะนะฮะก็คันนี้จัดเป็นในสไตล์คลับเฮาส์นะครับสำหรับแบบ
คลับเฮาส์เล็กมาหน่อยเล็กมาเป็นคลับ
คลับเฮาส์อ่ะ
คือเป็นรถที่แบบว่าใช้งานเหมือนใช้ประจำวันนะครับทุกๆวันเพราะว่าในระบบเครื่องเสียงเนี่ยในส่วนของเบาะในการใช้งานพื้นที่ต่างๆเนี่ยเหมือนรถ standard นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในความสนุกของรถคันนี้เนี่ยภายในต้องถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่า ด้านหน้าเนี่ยเรามีการติดตั้งนะครับเครื่องเล่นดีเจ
ใช่หนูเห็น Monster Go ดี เจ อยู่ตรงข้างหน้
ใช่
ถูก
า
ครับ
ต้องอยู่ตรงบริเวณคนข้างคนขับนะ
ใช
ใช่
คะ
ตัวนี้ซึ่งมีขนาดเล็กมากเราคิดดูนะครับว่าเราฟังเพลงขับรถ
่ อืม
ฟังเพลงไปทุกๆวันนะครับบางทีมันอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายกับเพลงที่เราฟังจำเจนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราขับรถไปเนี่ยคนนั่งข้างๆเรา นะครับมา scratch แผ่นหรือเล่นดีเจให้เรานะครับมันก็จะได้บรรยากาศแนวใหม่คือไม่ซ้ำแนวนะครับ
อืม
หรือว่าเจ้าตัวเนี้ยหนูเห็นเขาว่าเขามี
มัน
option ของเขาที่สามารถเรียงต่อเพลงให้
เขา
smooth ได้ด้วย
ครับมันสามารถ scratch แผ่นได้เหมือนเครื่องดีเจตัวใหญ่เลยนะครับในเรื่องของฟังก์ชันนะครับสามารถต่อเพลงนะครับใส่ลูกเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆใช่
ค่ะ เชื่อมเพลงใส่ลูกเล่นเอฟเฟกต์อ่
ใช่เราเคย
ครับ
า
เห็นดีเจลีโอกับลีโอนี่เล่นแล้ว
ใช่เขาบอกว่า
ครับ
option เหมือนเหมือนตัว ใหญ่เลยนะ
Turn Pro Turn Pro
ครับ
อืม
แล้วก็คุณภาพเสียงลายเสียงที่ออกมา
ครับ
ดีด้วย
ใช่
โอ้
ก็ตรงนี้จากการที่เราทำออกมาเนี่ยก็มีลูกค้านี่ให้ความสนใจอย่างมากทีเดียวเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็น เทรนด์ใหม่และแนวใหม่นะครับในเรื่องของ การเอนเตอร์เทนในรถที่ที่สมบูรณ์แบบนะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ
อืม
ยังสามารถที่จะเอา เครื่องเล่น iPhone ขนาดเล็กเนี่ย เราสามารถที่จะมาโหลดแอป
โทรศัพท์เราเนี่ยเหรอคะ
ดี เจ นะครับแล้วก็สามารถใช้โทรศัพท์เนี่ย scratch แผ่นนะครับโดยผ่านระบบบลูทูธ
เขามีไอ้นี่ไงคือเขาจะมีแอปที่เรียกว่าแอป ดี เจ แอปหนึ่งอ่ะคือคุณก็โหลดมา
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
แล้วคุณก็บลูทูธสัญญาณอ่ะเอาเสียงที่ออกจาก iPhone อ่ะมาออกจาก system ของรถคันนี้ได้เลย
ครับ บางทีการสนุกในรถเนี่ยบางทีในเรื่องของงานปาร์ตี้เนี่ยมันในรถมันยังไม่พอนะครับในขณะเดินทาง
ค่ะ
บางทีเราจัดกลุ่มปาร์ตี้สักสิบคนยี่สิบคนเนี่ยเราอยากให้เสียงมันออกมาสนุกหรือว่ามาเล่นดีเจกันนอกรถ
ค่ะ
อืม
โดยแต่ละคนสามารถเล่นได้เนี่ยเรายังสามารถที่จะโหลดแอปแล้วก็
แชร์กันเนาะว่าอ้าวเธอตาเธออะไรอย่างเงี้ยส่งให้เพื่อนเลย
แชร์กัน นะครับ ฮะ โดยรอบๆรถเนี่ยสามารถครอบคลุมได้ในพื้นที่รอบๆรถเลยนะ
อืม
เป็น area ที่เขาสามารถรับสัญญาณได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ก็ scratch ไป dance ไปได้ครับโดยไม่ต้องมีสายนะครับ
โอ้โห
Said, oh, why does it feel so good? So good to be bad.